ท่านผู้ชมครับปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้คุยกับเยาวชน นิสิตนักศึกษาจากหลายสถาบันนะครับเขารวมตัวกันในช่วงของการเคลื่อนไหวนี่แหละครับ ภาคีเครือข่ายนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย เขาคิดยังไงเราได้คุยกันไปเขาหวังจะทำอะไร เราก็เห็นทั้งสิ่งที่เขาพูดบนเวทีและคุยกันในรายการวันนี้ สิ่งที่สะท้อนที่ผมคิดว่าคงจะต้องมีด้านทั้งการศึกษาจากชาวบ้านจากมวลมหาประชาชน และสิ่งที่เราเก็บรับได้ที่จะทำให้ภาคีการรวมตัวกันของนักศึกษาเนี่ยมันเป็นจริงและหนักแน่นขึ้น อาจจะเริ่มจากอาร์
ครับ
มคิดยังไง
คือสิ่งที่เราได้จากการมาศึกษานะครับที่เราไปศึกษาพื้นของชาวบ้านเองการได้พูดคุยเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนการเก็บข้อมูลนะครับ
ครับ
ที่เราหาไม่ได้ในตำราหนังสือนะครับพอเราเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราสามารถนำสิ่งนั้นๆที่เราไปพูดคุยกับชาวบ้านเนี่ยนำมา สานต่อและพูดคุยต่อนะครับในภาคีเครือข่ายเองก็ตามหรือแม้กระทั่งเป็นเพื่อนเราเองก็ตามที่ยังไม่รู้ในส่วนนั้นซึ่งการที่เราได้เรียนรู้ส่วนนี้เราเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างชาวบ้านกับคนที่ยังไม่รู้ นะครับมันจะเป็นการที่ทำให้การเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายเนี่ยได้รู้มากขึ้นและสำหรับอีก
ฮะ
ฝ่ายนึงก็คือฝ่ายที่เป็นชนชั้นสูง นะครับตัวผมเองนะครับอาจจะรู้จักคนใหญ่ๆหลายคนแต่เขาเป็นแบบประเภทพวกเศรษฐีแต่ส่วนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่า คนที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยเขาต้องการอะไร
ฮะ
นะครับ
ฮะ อาร์มอาจจะมองถ้าพูดถึงสิ่งที่เรียนคือมองจากมุมของรัฐศาสตร์
ครับ
ตามนี่จากมุมของสังคมวิทยา เป็นยังไงบ้างกับเห็นในการชุมนุมนี้
ฮะก็ ประเด็นที่เขาถกเถียงกันแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็น ประเด็นสำคัญในการถกเถียงก็คือ การมองการเคลื่อนไหวครั้งนี้ว่าถูกนำโดยชนชั้นกลางหรือชนชั้นสูงในเมืองเนี่ย
ฮะฮะ ครับ
ซึ่งจะนำไปสู่อะไรที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยผมว่า จริงๆแล้วถ้าระบบประชาธิปไตยมันไม่ถูกลากขึ้นมาถึงปากเหวอย่างเงี้ย ชนชั้น เหล่าเนี้ยเขาจะไม่ออกมา ยืนนอนหรือออกมาร้อนๆหรือว่าออกมา
ฮะฮะ
เสียสละบนถนนเด็ดขาดผมคิดว่า ในความคิดเขาเนี่ยเขาไม่ได้ ชนชั้นกลางหรือชนชั้นสูงที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยไม่ได้ต้องการออกมาเพื่อนำไปสู่อะไรที่ไม่เป็นประชาธิปไตยแต่เขาแค่กำลังบอกว่าเอ้ยประชาธิปไตยรูปแบบที่คุณเป็นอยู่นี้นะ มันไม่ถูกแล้ว แล้วเขายอมไม่ได้เขาเลยออกมา
ครับ
มันกลายเป็นการร่วมกันเพราะว่าในม็อบเองเนี่ยไม่ได้มีแต่คน ชนชั้นสูงคนชั้นกลางไม่ได้มีแต่คนรวยชาวบ้านคนในตลาด คนทำงานหาเช้ากินค่ำก็อยู่ในม็อบ ซึ่งมันเป็นมิติใหม่ที่ท้าทายของ นักสังคมวิทยาหรือนักมนุษยา ที่จะ เอา ทฤษฎีมันเกิดความขัดแย้งทางทฤษฎี ว่าชนชั้นนี้จะต้อง
ครับ
ไม่ต้องออกมาเรียกร้องอะไรแต่จริงๆไม่ผมคิดว่า มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดการรวมตัวกันระหว่างสองชนชั้นเข้ามาเพื่อหา consensus อะไรสักอย่างหรือหามติร่วมกันสักอย่างว่าต่อไปนี้นะเราจะเปลี่ยนกันแล้วนะ
อืม
เราจะนำไปสู่อะไรใหม่ซึ่งคำว่านำไปสู่อะไรใหม่เนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ยังดำมืดอยู่แล้วก็ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะไปสู่อะไรแต่ทุกคนใช้คำนั้นสั้นๆว่าปฏิรูป
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องนี้มากกว่า
นุ่นจาก ครั้งชะอวด ตอนนั้นก็หนุนช่วยพี่น้อง เกษตรกร มาสู่ครั้งนี้ที่ใหญ่กว่าเยอะเนาะ
ใช่
แล้วการเป็นผู้หญิงกับการชุมนุมลำบากไหมกับการที่จะเข้าไปรับรู้ศึกษาเรื่องราวของชาวบ้าน
ถือว่าลำบากสำหรับตัวนุ่นคือมันเป็นอะไรที่ก้าวกระโดดมาก คือเข้ามาปีหนึ่งก็ได้เข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้ก็เรียนรู้จากพี่ๆหลายๆคนพี่ตามเองพี่บอยเองอะไรแล้วก็พี่ชนเองเหมือนกัน
ฮ่า ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่ เพราะในขณะเดียวกันเพื่อนวัยเดียวกันก็ตั้งคำถามก็นุ่นมากมายว่าเอ้ยมันใช่หรอมันใช่เรื่องของเราหรอมันใหญ่เกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ฮ่า
สิ่งเหล่านี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้อะไรให้มากขึ้นเพื่อที่จะนำไปแบบ อธิบาย ไปชี้นำไปให้คนแบบให้ชาวบ้านได้รับรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคืออะไรให้เพื่อนๆ
ยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งนุ่นว่านุ่นได้เรียนรู้อะไร
จากตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
สิ่งที่ทำมาเป็นลูกชาวนาแต่ก็ยังรู้สึกว่าต้องทำไปเกี่ยวแค่นั้นจบแต่สิ่งที่เข้ามาตรงเนี้ยกับขบวนการแรงงานเองชาวนาเองเราได้รู้สึกว่าการต่อสู้ของเขามันมีความเป็นมาและเขาต่อสู้กันมาขนาดไหน
ฮะ
เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเยาวชนเราควรที่จะแบบ เข้ามาทำตรงนี้มากกว่าในขณะที่ขบวนการแรงงานก็ มีพวกพี่ๆที่แบบก็อายุเยอะกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้ามาทดแทนตรงนี้ด้วยและเราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปดัดแปลงตรงนี้ด้วยค่ะ
บอยครั้งนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆที่ไม่ได้อาจจะหาได้ง่ายๆเลยนะ
ครับ
<coughs> การชุมนุมครั้งนี้หลายเดือนที่ผ่านมา
ครับ
แต่ก็ยังมีบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะนำพาไปสู่อะไรยังไม่มั่นใจ
ครับ
บอยคิดยังไง
คือ สิ่งสำคัญเนี่ยพอเราลงพื้นที่นะครับ แล้วเราได้สัมผัสกับ พี่น้องทุกคนที่เขามา นั่งนอนกินอยู่ที่เดียวกันเสียเลือดเสียน้ำตาอยู่ที่เดียวกันเนี่ย เราจะเห็นความตั้งใจ ความตั้งใจอย่างหนึ่งคือทุกคนเนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลง ทุกคนคาดหวังว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเสียสละเนี่ย มันจะนำไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ฮะ
โดยเฉพาะการปฏิรูปประเทศ คือแน่นอนว่าการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ที่ทุกคนเนี่ยคาดหวังเนี่ย ทุกคนไม่เคย มีใครทำมาก่อน แต่วันนี้เนี่ยทุกคนได้มีส่วนร่วมในการนำข้อเสนอของตัวเองนำความคิดของตัวเองไม่ว่าจะชนชั้นไหนเรานั่งกินนอนอยู่ที่เดียวกันเราได้ร่วมกันนำเสนอร่วมกันต่อสู้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้คือการหลอมรวมทางชนชั้นเบื้องต้นอย่างน้อยสิ่งที่เป็นคุณูปการต่อขบวนการภาคประชาชนคือเราสามารถบีบปากนักการเมืองทุกพรรคได้ว่าคุณต้องปฏิรูปประเทศนะ แต่การปฏิรูปประเทศเนี่ยจะเดินไปสู่จุดไหนเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เราต้องลงมือทำและพวกเราก็กำลังทำอยู่ ผมคิดว่าจะต้องนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
ภาคีเครือข่ายนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยจะมีรูปธรรมอะไรกับข้อเสนอสู่การปฏิรูป
จริงจริงๆแล้วเนี่ยคือ ภาคีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีข้อเสนออะไรหลายอย่างที่เราได้ สะท้อนออกไปแล้วจากแถลงการ
ครับ
ครับ
ตาม
ทั้ง3ฉบับ
แต่ละฉบับต่างๆนะครับแต่ก็คือว่าสิ่งที่ผมพูดในนามตัวเองนะอันนี้ยังไม่ได้ออกมาจากมติภาคีนะ
<laughs>
ก็คือว่า เรามองเห็นปัญหาว่าตอนนี้ปัญหามันเริ่มต้นจากใครใครที่ทรยศอำนาจประชาชนที่เคยมอบให้ไปเรากำลังมองหาสิ่งใหม่ขึ้นมาบางคนบอกว่าจะเอาอะไรมารองรับแต่ผมบอกไว้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังจะสร้างขึ้นใหม่เนี่ยก็คือว่า มาตรการการป้องกันพวกบรรดานักการเมืองต่างๆบทลงโทษต่างๆข้อเสนอในการปฏิรูปที่จะเกิดขึ้น หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็คือว่าสิ่งนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สังคมควรจะมาให้ความสนใจในเรื่อง ผมอยากจะยกตัวอย่างเช่น โครงการขนาดใหญ่อย่างที่มีอยู่ดีมีโรงแรมโผล่ขึ้นมาที่อัมพวามันมีการ
ฮะ
social sanction จากสังคมไป แล้วก็การบริหารจัดการน้ำที่ไม่รับฟังเสียงคนที่วิถีชีวิตเดิมๆที่อยู่ข้างคูคลองต่างๆอันนี้ก็ถูกกลุ่มประชาชนไปคัดค้านก็ไม่สามารถริเริ่มโครงการได้ผมว่าการรวมตัวของ คนจำนวนมากขนาดนี้ทำให้โครงการที่ถูกริเริ่มมาจากบนลงล่างจากบรรดานักการเมืองเนี่ยมันสามารถแบบ ตกไปได้ครับ
จะมั่นใจได้ยังไงว่าพอผ่านการชุมนุมไปแล้วไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็ตาม เราจะรวมตัวกันได้เข้มแข็งจะมีบทบาทในการเชื่อมประสานรอยต่อกับชาวบ้านกับประชาชนเพื่อผลักดันการปฏิรูปได้อย่างต่อเนื่องและเต็มที่
ครับ อันนี้ผม อยากจะพูดไว้ตรงนี้แล้วก็ยังไม่ได้เป็นมติของภาคีเหมือนกัน แต่ก็คือพูดกันมา เคยพูดกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือ ในเมื่อสถานการณ์นี้นำเรามาเจอกัน
ครับ
และ ถ้าจะให้อะไรพาเราออกไปก็ต้องเป็นสถานการณ์นี้หรือเงื่อนไขนี้เหมือนกัน ก็คือ พวกเราจะยังอยู่ต่อเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นซึ่งเรายังไม่รู้เนี่ยแล้วเกิดมันออกมาเป็นเรื่องว่า ฝั่งมวลมหาประชาชนเนี่ยได้รับชัยชนะ มีการ แล้วมีการปฏิรูปจริงแต่ไม่ได้ทำตามที่เรา
อืม ใช่
คิดไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนอีกครั้งหนึ่ง มันก็ต้องมีม็อบของพวกเราถ้าถึงวันนั้นพวกผมนี่นะครับจะนำ
เราอยู่เฉยไม่ได้
ประชาชนทวงคืนปฏิรูป
ยังไงเราก็อยู่เฉยไม่ได้ครับ
คงไม่พอมั้งถ้ามีแต่พลังนักศึกษาจำนวนหนึ่ง
ครับ
มีคนตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันว่าการชุมนุมคนที่ออกมาชุมนุมหลายล้านคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ ยังขาดหรือยังต้องการการจัดตั้งที่กระชับขึ้นด้วยหรือเปล่า
ครับ
ภาคีมองเรื่องนี้ยังไงจะหนุนช่วยการจัดตั้งของประชาชนจากการชุมนุมได้ไหม
จริงๆได้นะครับเพราะว่าในสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เราก็พยายามที่จะ อย่างเช่นการขึ้นเวทีเนี่ยเราก็พยายามพูดโดยใช้ปรัชญาชาวบ้าน ที่เป็นภาษาคำพูดที่เข้าใจง่ายๆ
ครับ
เช่นการเสวนาการสนทนากับนักวิชาการ โดยใช้ภาษาที่เราสามารถสื่อให้ชาวบ้านเขาเข้าใจได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปนั่งอ๋อนี่มันคืออะไรมันเป็นศัพท์วิชาการไม่เข้าใจแต่เราพยายามสะท้อนถึงปรัชญาชาวบ้าน
ฮะ
แม้แต่ชาวบ้านเองเขาก็มีปรัชญาของเขาอยู่ ครับ
ฮะฮะ
ซึ่งสิ่งตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่า มันมีกระบวนการที่พยายามที่จะจัดตั้งความคิดของผู้ชุมนุมให้มีเป็นผู้ชุมนุมที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะณวันนี้เราต้องยอมรับว่าผู้ชุมนุมวันนี้มีคุณภาพมากกว่าครั้งก่อนๆแต่พวกเราเนี่ยจะถามว่าพวกเราจะทำยังไงพวกเราก็ต้อง ช่วยกันในเวลาที่เราขึ้นเวทีเราสามารถที่จะนำเสนอ ข้อความที่เข้าใจง่าย พูดง่ายๆคือช่วยจัดตั้งอีกทีหนึ่ง อย่างน้อยเนี่ยเราต้องการบอกว่าภาคประชาชนเนี่ยคือเสือ ภาคประชาชนไม่ใช่ม้า อย่างน้อย คนขี่เสือเองเนี่ยถ้าถึงเวลาแล้วไม่ยอมทำตามที่ ขี่เสือมาเสือก็ต้องจัดการคนที่ขี่เสือ นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะบอกว่า ในประวัติศาสตร์เนี่ยกระบวนการภาคประชาชนเนี่ยต่อสู้มาอย่างยาวนาน แต่ณวันนี้เนี่ยฮีโร่ที่สำคัญมันก็ต้องเป็นกระบวนการภาคประชาชน
ครับ
ครับ
ในช่วงท้ายอยากให้ทั้ง5คนได้พูด2ประเด็นที่อาจจะย่อสักหน่อยหนึ่ง ประเด็นแรกคือสะท้อนจากจิตใจของแต่ละคนในสถานการณ์นี้มาถึงขณะนี้และสิ่งที่อยากจะบอกไปถึง เยาวชนด้วยกันก็ได้เป็นหลัก ว่าอะไรล่ะคือทิศทางที่เราน่าจะไปด้วยกัน ขอเชิญทุกคนเลย
ครับทิศทางของผมนั่นคือการได้เข้ามาอยู่ใน กระบวนการนะครับของภนท.ในการ ช่วยเหลือการทำงานนะครับการทำงานในสิ่งที่เราทำเนี่ย เราไม่จำเป็นหรอกครับว่าเราจะมีใจรักหรือเราจะไม่มีใจรักถ้าคุณกล้าที่จะลองมาทำเนี่ยคุณลองกล้าที่จะมาเรียนรู้ซะก่อนนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้กลับไปและสำหรับวันนี้ผมอยากจะฝากไปถึงนักศึกษานะครับ คุณจงเข้าใจว่าโลกนี้คุณต้องใช้ชีวิต นะครับกับพื้นที่จริงมากกว่าการเรียนรู้เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นให้คุณลองก้าวเข้ามาในสิ่งที่คุณยังไม่เคยเรียนรู้และยังไม่เคยมองเห็นนี่คือสิ่งที่จะต้องต่อเติมชีวิตคุณครับ
ครับชน
ก็จริงๆก็อยากเชิญชวนเลยฮะเชิญชวนว่าให้คนรุ่นใหม่หรือคนที่มีโอกาสได้ติดตามดูรายการอยู่นะครับว่า การรวมตัวของนิสิตนักศึกษาหรือกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะครับนานๆมันจะเกิดขึ้นได้สักครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้เป็นการรวมตัวของหลากหลายสถาบันแล้วไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ว่าเป็นนิสิตนักศึกษาเท่านั้นคนที่เข้ามาร่วมกับภาคีก็มีหลายคนที่เป็น คนรุ่นใหม่ที่คอยให้คำแนะนำคำปรึกษาหรือแม้กระทั่งตัวศิษย์เก่าหรือตัวบุคลากรอาจารย์บางท่านก็มาคอยให้คำแนะนำคำปรึกษาแล้วสังคม ในวันข้างหน้าในอนาคตเนี่ยมันก็อยู่ที่พวกเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าเราจะสามารถตอบแทนหรือทำอะไรให้กับสังคมเราได้บ้าง ก็ขอเชิญชวนฮะเข้ามาร่วมกำหนดอนาคตประเทศพร้อมกัน
ครับเริ่มจากดูใน Facebook ก่อนได้นะ
ค่ะสิ่งที่อยากจะฝากนะตอนนี้คือการเป็นเยาวชนเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าเราเป็นเยาวชนเป็นปัญญาชนเป็นคนรุ่นใหม่มีคุณภาพจากการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราได้เรียนเพราะฉะนั้นเราเชื่อและเราก็หวังว่า ไม่ว่าจะเกิดการปฏิรูปครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่สิ่งที่เราจะต้องไปให้ถึงก็คือต้องแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำต้องเพิ่มและขยายโอกาสแห่งการศึกษาให้คนยากคนจนได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่ดีและมีคุณภาพจริงๆเพราะฉะนั้นการศึกษาคือสิ่งที่สำคัญศักยภาพการเรียนรู้ของเรามาจากการศึกษา เราเลยจะผลักดันประเด็นการศึกษาตรงนี้ให้มันมีความสำคัญเพราะฉะนั้นเยาวชน ที่ได้รับการศึกษาก็ต้องเห็นคุณค่านะตรงนี้ด้วยเพราะเราก็พยายามผลักดันอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ
ครับผมก็ สิ่งที่เราเรียนรู้ต่างๆนานาทั้งหมดนะครับถ้ามันไม่ได้ถูกนำมาใช้หรือว่า มันไม่ได้นำมาดัดแปลงสร้างสรรค์สังคมเนี่ยผมคิดว่ามันก็สูญเปล่า เพราะฉะนั้นคงต้องฝากไปบอกคนหนุ่มสาว ที่กำลังรับชมอยู่ ฝากไปบอกเพื่อนๆหรือมิตรสหายว่า สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย นอกจากการเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆที่เราได้ ทั้งปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้มาศึกษามาเนี่ย นั่นคือเราต้อง เอาชนะความกลัวในจิตใจเราในตัวเราให้ได้ ก่อนที่เราจะไปปฏิวัติสังคมหรือจะไปปฏิรูปประเทศ สิ่งสำคัญคือ เราต้องไม่กลัวที่จะทำความดีไม่กลัว ที่จะตัดสินใจ การเอาชนะความกลัวคือสิ่งสำคัญที่สุดและคือก้าวแรก ที่จะนำไปสู่การทำสิ่งต่างๆมากมายโดยเฉพาะการปฏิวัติครับ
นักสังคมวิทยา
ครับผมก็ สองประเด็นนะครับสั้นๆก็คือ ผมเขียนข้อสอบแล้วก็เรียนจบมาได้เนี่ย จากการไป ทำกิจกรรมข้างนอก
ครับ
แล้วหนังสือก็แค่อ่านให้เป็นแนวทางว่าทฤษฎีนี้ใช้อย่างนี้แต่ที่เหลือที่เป็นเนื้อหาผมเอามาจากข้างนอก และโอกาสนี้เปิดแล้วนะครับยิ่งคนที่เรียนสายสังคมศาสตร์หรือรัฐศาสตร์ กฎหมายเนี่ยสถานการณ์มันมาแล้วเราแค่ใส่รองเท้าแล้วเดินออกจากบ้านไปเรียนรู้มัน
รองเท้าผ้าใบด้วยไหม
รองเท้าแตะก็ได้ครับ
<laughs>
แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือฝากถึงเยาวชนนี่แหละครับ เดี๋ยวนี้เยาวชนจะชอบ หลอกตัวเองนะผมใช้คำว่าหลอกตัวเองเป็นคำหยาบเหมือนกันนะ หลอกตัวเองว่าการจะเป็นอินดี้แล้วมันจะเท่
อืม
การแตกต่างจากคนอื่นแล้วมันจะเท่ วิธีการแตกต่างอ่ะมันมีได้ตั้งหลายอย่าง
ฮะ
ถ้าสมมุติคุณเป็นอินดี้แล้วคุณไปนิยามว่าอินดี้มันเป็นอินดี้แล้วคุณไปเชื่อมันว่าเนี่ยแหละก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยมันเป็นอินดี้ แล้วคุณก็ทำตัวเป็นอินดี้ตามคนอื่นเนี่ย ตอนนี้อินดี้มันกลายเป็นป๊อปไปแล้ว
ฮะ
แล้วสักพักมันจะกลายเป็นความคลาสสิก เป็นขั้นของ
อืม
เพราะฉะนั้น การออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องทางการเมืองเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครทำรีบออกมาเลยมันอินดี้ ครับผม
ขอบคุณทั้ง5ท่านด้วยความชื่นชมนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ น้องๆของท่าน ลูกๆหลานๆของท่านเริ่มแล้วครับ เขาสะท้อนสิ่งที่เขาคิดแล้วเขาทำในสิ่งที่เขาคิด จะหนุนช่วยเขาอย่างไรจะร่วมส่วนกันอย่างไร ปฏิรูปประเทศไทยครับ พบกันอีกแน่นอนครับปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต สวัสดีครับ